ังเลยว่าอายุไก่ไม่พุงไก่เนื้อเงก็ยู่วาจากกักเกียร <c oughs> ์อโอ้อยากกินแก้วโอ้มากมากพี่อ่ะ ध्य <laughs> <sum> <coughs> <hums> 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 ซื้อ่ะเอาเลยว่ะยังกินอย er ู่เล่สิแม่ไม่กินเลยว่ครับมบานตัวนี้บ่างเอาบ่วงตักตักสตัวอตัวนี้ไปสไลก์ใจรกยุดโอ้โอ้เคยเห็น มายามเนี่ยนกินมนี่อะมาฮันอะสมสมเอออ้ะแม่ฮันแล้ามาีมะพริกค่ะรอสมป่าแมส่สมซีอินเลยดูเขาชีมซะสมซีอิ๊นป้อ คือซิซิบ้าวะแน่เบอ่งซซมา่ต้อง่ไม่ถูกก็ไปโอ้มันแบกมันกำลเอาเนคัยเมหอนปุ คนนี้กับไก่พูดอีกคนเข่าเหรเคยไหมเคยเกากินเข่า chỗ dạ cô tí ơi lòm cau chỗ cau tằng nào nào lu cau chỗ về tao à บ่งามพออีกงามพอหาเงินได้ไลยเอาครบพอแล้วเก็บาทเอ้ากินใส่มันดื้อจนตะหูหรอเอ้อกรอยักกระดือตีกุกจาตีอหู สมันยะติโก้ที่กำลังซื้อยังกุลเลหอยด้อคนละมวลบรรทุนกี่สูงอิโมอิโม่ฮ่าติบเขา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ข้าวไฟเบอร์ดูเห็นเหมฮะอยากกินข้าวตัวฮะอยากทานอย่ดนี่ขาวตัวเบ่ร์วบ่บ่